นั่นเป็นการเล่นละครครับ เพราะว่าสหรัฐเองพอพอไม่วีโต้ก็ออกมาประกาศว่าไอ้ผลของมตินี้ไม่มีผลไม่มีผลผูกพันเนี่ยหมายความว่าไง ใช่ไหมมันก็ไม่ได้สะบั้นนะครับ แล้วก็ยังส่งอาวุธไปให้อีกอะส่งระเบิดไปให้ตั้งเยอะแยะนะครับ มันสะบั้นไหมล่ะ มันไม่สะบั้นแต่ปฏิกิริยาที่สหรัฐทำเนี่ยเป็นการกดดันเนทันยาฮูต่างหากต้องการจะเปลี่ยนตัวนายก แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถึงจะเปลี่ยนตัวเนทันยาฮูเนี่ยมันไม่ทำให้สถานการณ์มันเปลี่ยนหรอกครับ เพราะว่าการเมือง ของอิสราเอลในตอนนี้มันมาตกอยู่ในมือของพวกขวาขวาสุดโต่ง สำหรับกรณีสงครามฮามาสอิสราเอลเนี่ย ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปเป็นประธานาธิบดีคนไหนก็ตามเนี่ยนะครับ สถานการณ์ไม่มีทางเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นทรัมป์ หรือไบเดนเนี่ยนะครับเพราะงั้นตอนนี้ตัวชิงมีอยู่สองคนเนี่ย นโยบายไม่เปลี่ยนหรอกครับ เพราะว่า ทั้งเอ่อทั้งสองสองฝ่ายเนี่ยต่างก็มีความผูกพันกับอิสราเอล นั่นเป็นการเล่นละครครับ เพราะว่าสหรัฐเองพอพอไม่วีโต้ก็ออกมาประกาศว่าไอ้ผลของมตินี้ไม่มีผลไม่มีผลผูกพันเนี่ยหมายความว่าไง ใช่ไหมมันก็ไม่ได้สะบั้นนะครับ แล้วก็ยังส่งอาวุธไปให้อีกอะส่งระเบิดไปให้ตั้งเยอะแยะนะครับ มันสะบั้นไหมล่ะ มันไม่สะบั้นแต่ปฏิกิริยาที่สหรัฐทำเนี่ยเป็นการกดดันเนทันยาฮูต่างหาก ต้องการจะเปลี่ยนตัวนายก เวลานี้ก็มีตัวเก่งอยู่สองคนก็คือแกลันซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมในปัจจุบันของอิสราเอล นะครับ หรือไม่ก็การซึ่งก็เคยเป็นอดีตนายพลแล้วก็เคยเป็นรัฐมนตรีกลาโหมในยุคก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถึงจะเปลี่ยนตัวเนทันยาฮูเนี่ยมันไม่ทำให้สถานการณ์มันเปลี่ยนหรอกครับ เพราะว่าการเมือง ของอิสราเอลในตอนนี้มันมาตกอยู่ในมือของพวกขวาขวาสุดโต่ง นะครับ ขนาดว่าเอ่อตอนนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น จะเป็นเอ่อนัฟตาลีนะครับเบนเนตนัฟตาลีหรือว่า เอ่อ อีกอีกท่านหนึ่งซึ่งซึ่งก็เคยเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านแล้วก็เคยเป็นนายกด้วยเนี่ย มันก็ ก็ยังเรียกว่าก็ว่าขวาแล้วนะ แต่ว่ารัฐบาลชุดนี้ขวายิ่งกว่า ขวาสุดๆแล้วแหละ เพราะงั้นถึงจะเปลี่ยนตัวไม่ว่าจะเป็นการหรือแกลนอย่างที่ผมกล่าว ก็ไม่ได้ทำให้มัน มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ นโยบายก็เป็นอย่างเดียวเพียงจะเปลี่ยนหน้าคนขึ้นมาเนื่องจากคุณเนทันยาฮูแกตอบโต้สหรัฐอย่างไม่ไว้หน้าหลายหน สหรัฐก็ไม่สบายใจอยากจะเปลี่ยนตัวเท่านั้นแหละ แต่ถามว่า เออความสัมพันธ์อิสราเอลกับ กับสหรัฐสะบั้นไหมไม่มีทาง ก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมครับ ก็เป็นการเล่นละครไปอย่างนั้นแหละครับ
ค่ะพอท่านพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีขึ้นมาเนี่ยก็ต้องโยงเข้าเรื่องประเด็นการเมืองภายในของอิสราเอลหน่อยสักเล็กน้อยค่ะเพราะว่าตอนนี้มันก็ดูเหมือนจะมีปัญหาเพราะว่ามันมีการประท้วงจากประชาชนให้นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูเนี่ยออกจากตำแหน่งจากเรื่องราวของสาเหตุการตัวประกันเป็นหลักเนี่ยท่านมองว่าเรื่องนี้มันจะสามารถส่งผลกดดันได้มากน้อยยังไงบ้างคะต่อทั้งตัวของอิสราเอลเองหรือว่าต่อนานาชาติด้วย
คือ ตรงนี้นานาชาติอาจจะไม่เกี่ยวนะคือสหรัฐเท่านั้นแหละที่จะมีเกี่ยวโดยตรงคือสหรัฐเองเนี่ยอยากให้เปลี่ยนตัวนายก ก็เลยหนุนให้เกียรติให้แกแลนหรือว่าการไปพบไปอะไรทั้งที่เนทันยาฮูก็ค้านนะครับ อันที่สองการเมืองภายในเนี่ย ก็มีหลายคนก็ไม่พอใจเนทันยาฮูอยู่รวมทั้งพวก พวกญาติพี่น้องของตัวประกัน เพราะว่าเนทันยาฮูไม่เคยแคร์กับชีวิตความเป็นอยู่ตัวประกันเลย อันนี้ก็เชื่อมโยงมาที่ว่าแล้วทูตอิสราเอลประจำไทยออกมาโวยวายว่าแหมจะให้ช่วยตัวประกันอย่างนู้นอย่างนี้ซึ่งก็ไม่จริง เพราะเหตุว่า เนทันยาฮูไม่เคยแคร์แม้แต่ตัวประกันที่เป็นคนอิสราเอล เขายังเดินหน้าโจมตีแล้วไม่แคร์เพราะงั้นผู้ปกครองหรือว่าญาติพี่น้องตัวประกันน่ะถึงได้เดินขบวน ล่าสุดเนี่ยเมื่อเมื่อไม่กี่ชั่วโมงหรือเกือบยี่สิบกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนี้เองก็เดินขบวนจะไปเผาบ้านเนทันยาฮูด้วยซ้ำ
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็ก็เห็นชัดเจนแต่การเมืองอันนี้เป็นการเมือง ภายในโดยมีอาจจะมีสหรัฐ เอ่อไปไป back up คนที่จะมาแทนเนทันยาฮู ซึ่งก็ได้แสดงท่าทีชัดเจนโดยการเชิญทั้งสองท่านนี้ไปสหรัฐอเมริกาในในเวลาที่ต่างกรรมต่างวาระกันครับ ครับ ทีนี้
ค่ะ
ฝ่ายค้านซึ่งซึ่งถือว่าซ้ายและไอ้ขวาแล้วแต่ก็ยังไม่ขวาสุดโต่งอย่างลาปีด หรือนัฟตาลีเบนเนตนัฟตาลีเนี่ยก็ยังถือว่าจิบจิบไปถ้าหากว่าการขึ้นหรือว่าแกลนขึ้นเนี่ยพวกนี้ก็เป็นขวาสุดโต่งซึ่ง ยืนหยัดบนความรุนแรงอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการแสดงออกอาจจะดูนิ่มนิ่มนวลกว่าเนทันยาฮู และอันหนึ่งเนี่ยเนทันยาฮูเองก็มีชนักติดหลังนั่นก็คือ มีคดีค้างอยู่ในศาลก็คือคดีว่าด้วยการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งถ้าลงจากตำแหน่งเมื่อไหร่ก็จะต้องโดนคดีเหล่านี้แน่นอนครับ
ค่ะในเรื่องเท่ากับว่าเราอาจจะเราจะเป็นไปได้ไหมคะที่เราจะเห็นนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูเนี่ยออกจากตำแหน่งในระหว่างที่มันยังมีปัญหาเรื่องของความรุนแรงความขัดแย้งนี้อยู่
พอเป็นไปได้ครับเป็นไปได้เวลานี้ผมว่าค่อนข้างสุกงอมและการเมืองใน ในอิสราเอลนะครับค่อนข้างสุกงอม มันเป็นเหมือนกับครีมค่อยๆบีบเนทันยาฮูไปเรื่อยๆ สุดท้ายอาจจะต้อง จนกลางกระดานนะครับในขณะที่ยังมีความขัดแย้งอยู่ ครับเพราะงั้นเพราะงั้นเนี่ย เอ่อ มีความเป็นไปได้ตามที่ที่คุณนามีถาม แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ได้หมายความว่าตอนเนทันยาฮูพ้นเนี่ยสงครามมันจะยุติเลย ก็คงจะไม่นะครับการดำเนินการโดยกองทัพก็คงยังดำเนินต่อต่อไป แล้วก็ ความหฤโหดที่เกิดจากกองทัพของอิสราเอลเนี่ย มันก็ยังจะเกิดอยู่อย่างต่อเนื่องครับเขาไม่ได้แคร์เรื่องของการจะถูกส่งขึ้นศาลไม่ว่าจะเป็น ไอ ซี ซี หรือ ไอ ซี เจ นะครับ ก็คืออาชญากรสงครามระหว่างประเทศอะไรนี่เขาไม่แคร์เขาก็ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องทั้งที่มีหลักฐานชัดเจนสหประชาชาติก็มีหลักฐาน คนของสหประชาชาติหลายคนก็ถูกทำร้ายถูกโจมตีอย่างคน ของหน่วยงานอันรวะคือหน่วยงานบรรเทาทุกข์ของสหประชาชาติเนี่ย ก็ถูก เข่นฆ่าหรือว่าถูกซ้อมถูกทรมานเพื่อให้กล่าวโทษว่า องค์กรนี้ให้ความช่วยเหลือฮามาสซึ่งมันก็ไม่จริง สุดท้ายข่าวก็เปิดเผยออกมาหรือข้อมูลก็เปิดเผยมาว่าเป็นเรื่องไม่จริงไปไปบีบคั้นแล้วก็สร้างหลักฐานเท็จแต่ว่าก็เป็นเหตุทำให้สหรัฐหรือประเทศตะวันตกบางประเทศถือโอกาสตัดงบช่วยเหลือ แล้วก็จะมาตั้งเป็นกองทุนใหม่เพื่อจะให้อิสราเอลเป็นคนคุมการช่วยเหลือซึ่งก็เท่ากับ เรียกอะไรเตะหมูเข้าปากหมาเพราะอิสราเอลจะคุมทุกอย่างเพราะทุกวันนี้อิสราเอลก็ ปิดกั้นไม่ให้มีการช่วยเหลือ เอ่อทางด้านมนุษยธรรมแล้วก็ถ้าจะให้ก็จะเปิดเป็น ก๊อกก๊อกอ่ะแล้วก็เปิดนิดๆหน่อยๆแล้วก็ปิดตามการการบัญชาการของตัว เพราะงั้นนี่ถ้าจะพาดพิงไปอีกอันก็คือการสหรัฐจะไปสร้างท่าเรือเพื่อส่งหน่วยบรรเทาทุกข์ไปส่งของบรรเทาทุกข์ไปโดยฐานสหรัฐจะไม่ขึ้นไปบนฝั่งเนี่ย มันก็เป็นเรื่องตลกอ่ะเพราะทำไม่ได้ถ้าอิสราเอลไม่อนุญาตทำไม่ได้ขนาดทางบกซึ่งง่ายกว่าทุกวันนี้ อิสราเอลก็ยังเปิดบ้างไม่เปิดบ้าง หรือเปิดให้แบบมันมันไม่พอเพียงอ่ะนิดๆหน่อยๆแล้วก็สั่งปิดหรือขนาดที่เขาไปยืนรอคิวรับอาหารก็ไปยิงกราดเข้าไปเสียชีวิตกันเป็นร้อยอ่ะครับ มันก็เห็นชัดเจนอ่ะว่าไอ้ที่ทำมันอยู่เนี่ย มันไม่มีผลในทางสร้างสันติภาพได้เลยมีแต่ความรุนแรงที่จะขยายตัวไปเรื่อยๆซึ่งจุดยืนของของฮูซีหรือเยเมนบอกว่าถูกต้อง คือเขาตั้งเงื่อนไขว่า ถ้าคุณเปิด ยุติสงครามครั้งนี้แล้วก็เลิกการถอนทหารออกไปแล้วไม่ปิดล้อมกาซาแล้วเนี่ยเขาก็จะเลิกไม่ปิดกั้นทะเลแดง มันก็มันก็ถูกใช่ไหมว่าถ้าเออเลิกเลิกสงครามมันก็เลิกกันไปสร้างสันติภาพแต่สหรัฐไม่เลือกทางสร้างสันติภาพสหรัฐเลือกการโจมตีร่วมกับอังกฤษซึ่งทำให้เหตุการณ์ยิ่งตึงเครียดแล้วก็อาจจะเกิดบานปลายอย่างที่ผมพูดมาแล้วเกี่ยวกับเคเบิลใยแก้วนำแสงที่จะที่อาจจะตามมาได้
ค่ะ อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะท่านที่มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นในสิ้นปีนี้ก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ หากสมมุติว่ามีการเปลี่ยนตัวประธานาธิบดี สถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปไหมคะท่าน
เอ่อสำหรับกรณีสงครามฮามาสอิสราเอลเนี่ย ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปเป็นประธานาธิบดีคนไหนก็ตามเนี่ยนะครับ สถานการณ์ไม่มีทางเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นทรัมป์ หรือจะเป็นไบเดนเนี่ยนะครับเพราะงั้นตอนนี้ตัวชิงมีอยู่สองคนเนี่ย นโยบายไม่เปลี่ยนหรอกครับเพราะว่า ทั้งทั้งสองสองฝ่ายเนี่ยต่างก็มีความผูกพันกับอิสราเอลแล้วก็การเมืองคือสมาชิกวุฒิสภาหรือสมาชิก สภาคองเกรสเนี่ย จำนวนเกินกว่าครึ่งเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนของอิสราเอลทั้งนั้นนะคือ ไอ แพค ไอ แพค นี่คือ American Israel Public Affairs Committee นะครับก็ให้เงินช่วยเหลือสนับสนุนในการเลือกตั้งกับสมาชิกทั้งผู้ที่สภาและก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ตลอดเพราะงั้นความผูกพันอันนี้มันมีอยู่ไม่ว่าใครหรือรวมทั้งตัวนายตัวประธานาธิบดีเอง ทั้งทรัมป์ทั้งไบเดนเนี่ยใครชนะ ก็ได้รับการสนับสนุนจากจากพวกพวก ไซออนิสต์หรือพวก ไอ แพค ซึ่งซึ่ง ไอ แพค คือกลไกของไซออนิสต์ซึ่งก็คือ Deep State ของสหรัฐอเมริกานั่นเองผู้ผู้มีอิทธิพลในการครอบคลุมครอบงำทางการเมืองสหรัฐนะครับแล้วก็ Deep State นี่คืออะไร Deep State ก็คือ เอ่อกลุ่มอุตสาหกรรม ผลิตอาวุธกลุ่มอุตสาหกรรมเอ่อพวกพลังงานกลุ่มอุตสาหกรรมยากลุ่มอุตสาหกรรมสื่อ นะครับรวมทั้งการผลิตหนังฮอลลีวูดอะไรเนี่ยก็อยู่ในใต้อิทธิพล แล้วก็ของกลุ่มที่เรียกว่าครอบคลุมทางการเมืองของสหรัฐอยู่ครับ